ฟังกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเอาไม่อยู่แล้วในตอนนี้ล่าสุดแรงงานเขมรหนีตายอย่างต่อเนื่องครับถึงกับที่รัฐบาลของกัมพูชาเองออกมาตีแผ่เรื่องราวว่าอย่าไปประเทศไทยซึ่งก็ยังรวมถึงอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่เรียกว่าโดรนนั้นบินเต็มฟ้าวันเดียวพบกว่าสามสิบสองลำและอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็เป็นการสร้างกำแพงของฝั่งไทยเราที่ตอนนี้ความคืบหน้าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เล็งที่จะสร้างรั้วถาวรในพื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วยทำเอาฮุนเซนนั้นจนตรอกจนมุมประเทศอังกฤษก็เห็นพ้องตรงกันกับไทยเราว่าเขมรละเมิดเขมรลุกล้ำและต้องดับคลั่งในทันทีโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตลอดแนวชายแดนของไทยเราครับอย่างที่ผมได้อัปเดตไปก่อนหน้านี้เป็นสี่จังหวัดในโซนภาคอีสานนะครับก็เรียกได้ว่าวันเดียวพบโดรนกว่าสามสิบสองลำซึ่งทางกองทัพภาคที่สองเองก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของเขมรหลักๆก็จะเป็นโดรนนะครับก็เป็นพื้นที่อานม้าเอยสัตตโสมภูผีโดนตวนหรือแม้แต่ช่องสายตะกูก็ยังตรวจพบความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้ในเรื่องของการมาลอบวางระเบิดเราก็เหมือนระมัดระวังมากขึ้นและก็เตรียมความพร้อมที่จะตอบโต้ในทุกสถานการณ์เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งภาคหนึ่งภาคสองครับก็มีรายงานออกมาจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยนะครับว่าสถานการณ์แนวชายแดนเขมรยังคงไม่กล้าบุกไทยเราถึงแม้ว่าตอนนี้การเมืองไทยเราก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับยังไม่สามารถนิ่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขมรยังคงไม่กล้าบุกเพราะอาจจะโดนจีนปรามบ้างเนื่องจากพอจีนให้เงินเก้าสิบล้านบาทไปแล้วเขมรก็ยุบแถลงการแนวชายแดนทันทีซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราครับที่ล่าสุดทางฝั่งกลาโหมเองก็มีการประชุมสบทกครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับแล้วมีการประเมินและพิจารณาดำเนินการสร้างรั้วในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับบริเวณจังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะแก้ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและก็การค้ามนุษย์รวมถึงติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวเรียกว่าปิดตายเขมรทันทีนะครับพื้นที่ที่เราจะสร้างเนี่ยประมาณสิบกิโลเมตรโดยทั้งแบบของรั้วและแนวเขตแดนเนี่ยผมก็ชี้แจงให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วนะครับในพื้นที่เขต สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ที่เราจะสามารถสร้างได้เพราะว่าตอนนี้ครับมันก็มีรายงานและอัปเดตออกมานะว่าจับชาวเขมรได้อีกแล้วครับเป็นแรงงานกัมพูชาจำนวนสิบหกคนถูกทหารไทยเราควบคุมตัวเอาไว้ได้ข้อหาลักลอบข้ามพรมแดนผิดกฎหมายซึ่งแรงงานกัมพูชาจำนวนนี้เนี่ยประกอบไปด้วยชายสิบเอ็ดคนครับหญิงห้าคนโดยมีการลักลอบมาเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อที่จะหางานทำแล้วจากการจับกุมและก็มีการสัมภาษณ์มาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยแรงงานกลุ่มนี้ก็ยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานในประเทศไทยเป็นงานก่อสร้างและเมื่อกลับไปบ้านพักได้ระยะหนึ่งเนี่ยก็พากันกลับมาทำงานอีกโดยมีการว่าจ้างผู้นำพาข้ามแดนเนี่ยคนละ หกพัน บาทแต่ว่าได้จ่ายให้ล่วงหน้าเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนส่วนที่เหลือครับก็จะจ่ายเมื่อถึงที่ทำงานนะแต่ยังไม่ทันไปถึงก็ถูกจับกุมเสียก่อน ขณะที่ผู้นำทางเองก็สามารถหลบหนีไปได้ก็เป็นอีกหนึ่งการันตีเลยครับว่าตอนนี้เขมรเองจนมุมจนตรอกมากๆรักชาตินะครับกลับไปที่ประเทศแล้วบวกกับฮุนเซนจะยึดที่ดินบ้างจะเพิกถอนสัญชาติบ้างเนี่ยก็เลยต้องกลับแล้วสุดท้ายกลับไปไม่มีงานทำไม่มีอะไรเลยนะครับตอนที่โดนจับเนี่ยก็พบแรงงานเหล่านั้นเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยด้วยไม่มีการออกมาแต่ว่ากองกำลังลาดตระเวนแนวชายแดนของไทยเราก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้วมันก็มีกระแสรุนแรงเป็นอย่างมากกับฝากฝั่งเขมรนะครับที่แรงงานเขมรเองอยากกลับไทยและก็ไม่อยากจะทำงานในกัมพูชาเพราะนายจ้างของกัมพูชาเองเนี่ยมีการด่ามีการแช่งเลือกปฏิบัติกับคนงานด้วยโดยก็มีอินฟูหลายต่อหลายคนเลยครับที่จัดหางานและก็ผู้ติดตามหลายแสนคนนะมีการโพสต์ถามว่านายจ้างชาวไทยปฏิบัติหรือว่าพูดอย่างไรให้ผลประโยชน์อย่างไรบ้างเนี่ยจึงทำให้เขมรยินดีที่จะเต็มใจไปทำงานกับเขามากกว่าทำงานอยู่ในกัมพูชาซึ่งคำตอบส่วนมากครับก็กลายเป็นว่านายจ้างไทยเราใจดีสุภาพใส่ใจลูกน้องแบ่งปันอาหารไม่ด่าเงินก็ออกตรงเบิกเงินก่อนก็ได้ยืมเงินก็ได้ทำงานใช้ทีหลังก็ได้ไม่แบ่งแยกรวมไปถึงดูแลครอบครัวหากมีลูกมาด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนกัมพูชานะออกมาตอบโต้กับการโพสต์แบบนี้ว่าคนไทยนายจ้างไทยเนี่ยดียังไงเขมรถึงอยากกลับไปทำงานเหลือเกินก็ดีกว่าทุกอย่างนะครับตอนนี้กัมพูชาเองก็น่าจะตกทุกข์ได้ยากนะเหมือนจะต้องการข้าวเยอะมากเพราะมีการลอบนำข้าวไทยเองครับขนไปที่เขมรนั้นแปดสิบตันกันเลยทีเดียวแต่ก็ถูกดักจับเอาไว้ได้ซึ่งเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ถึงสามคันลอบขนข้าวไทยเราเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ประเทศกัมพูชาเองแล้วก็มีการยืนยันออกมานะครับว่าข้ามมาจากประเทศลาวอันนี้เป็นความอดอยากของเขมรเองแล้วเป็นสิ่งที่ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะยังมีรายงานออกมาล่าสุดว่าเอาไม่อยู่แล้วครับกระทรวงแรงงานกัมพูชาเอาไม่อยู่มีการออกมาขอร้องให้ชาวเขมรนั้นอย่าลักลอบเข้าไปในประเทศไทยและก็มีการอ้างว่าในประเทศของตัวเองนั้นมีงานเยอะแยะเลยโอ้โหมีงานเยอะแยะแต่สุดท้ายเนี่ยลักลอบเข้ามาน่าจะเกือบ สองร้อยถึงสามร้อย คนได้นะครับที่ผ่านที่หลุดเนี่ยผมคิดว่าก็ยังมีนะที่หลุดข้ามแดนจากไทยเราไปได้ดูการทะลักเข้ามาแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครข้ามได้เนี่ยเขาก็คงจะไม่มาแต่ว่าในส่วนที่เราจับได้เนี่ยก็จับได้แต่ส่วนที่เราจับไม่ได้เนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงซึ่งก็ต้องตรวจการเป็นอย่างดีนะครับขณะที่โฆษกกระทรวงแรงงานของเขมรเองเขาบอกว่าพลเรือนเนี่ยไม่ควรข้ามแดนผิดกฎหมายเข้าไปทำงานในไทยเลยพวกเขาควรหาโอกาสงานในท้องถิ่นและก็สอบถามเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเพราะว่าตำแหน่งงานท้องถิ่นเนี่ยมีล้นเหลือปลอดภัยกว่ามีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าและก็มอบค่าจ้างที่เหมาะสมซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยรวมถึงระบบดูแลสุขภาพและก็สวัสดิการเงินบำนาญที่ไม่มีในไทยโดยก็มีเว็บไซต์ของเขมรที่ออกมาชี้แจงนะครับว่าสำนักแรงงานของเขมรเองเนี่ยมีโอกาสจ้างงานรวมแล้วกว่า เก้าหมื่น อัตราทั่วกัมพูชานะควรมองหาโอกาสงานในประเทศของตัวเองก่อนเพื่อให้ได้เงิน และก็สิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมสูงกว่าไปทำงานในต่างแดน อันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงแรงงานกัมพูชาชี้แจงออกมานะครับ ก็ออกมาโต้แหละว่าเฮ้ยอย่าไปเลยอย่าไปเลยไปไทยเนี่ยมันไม่ดีหรอก แต่คนที่เขามาทำงานจริงๆเขารู้ครับว่าทำงานว่าทำงานอยู่ที่ไทยเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงแล้วมันอิสระมากแค่ไหน บวกกับได้ค่าจ้างเนี่ยพอส่งกลับบ้านมันก็เป็นเงินเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับเงินเรียวของเขมรเอง ต่อเนื่องกันที่อีกเรื่องนึงครับที่ทำเอาฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยหวานปากหวานเจี๊ยบเลยก็คือล่าสุดธนาคารโลกครับมอบเงินหนึ่งร้อยห้าดอลลาร์ให้แก่กัมพูชาเพื่อที่จะช่วยเหลือด้านการศึกษาเด็ก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนระดับอ่านออกเขียนได้และและคำนวณไม่ผ่านเกณฑ์คือนี่เนี่ยเป็นธนาคารโลกนะครับที่เขาจะใส่ใจเรื่องของมนุษยชนมากกว่าแล้วก่อนหน้านี้จีนเองก็มีการประกาศความช่วยเหลือเขมรนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูบรรเทาและก็ช่วยเหลือประชาชนชาวกัมพูชาจำนวน ยี่สิบ ล้านหยวนหรือตีเป็นเงินไทย เก้าสิบ ล้านบาทก็เลยทำให้มีการยุบการแถลงการสถานการณ์แนวชายแดนไปเลยมาเลโสเจตาก็ตกงานไปในทันทีแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าที่เขมรต้องการที่จะนำเรื่องการปะทะกับไทยเราไปสู่เวทีโลกไปสู่เวทีนานาชาติเนี่ยเป็นเพราะเขาอยากจะได้เงินหรือเปล่าเออนี่มันก็ต้องมองดูกันหลายมุมเพราะเท่าที่ไปเนี่ยมีผลประโยชน์ต่อเนื่องนะครับอย่างไปที่สนิทสหรัฐอเมริกาไปอวยสหรัฐเนี่ยก็เพื่อที่จะอยากได้เงินสนับสนุนมาเพื่อที่จะอยากได้การลงทุนถึงขั้นตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อถนนกันเลยนะครับหรือว่าไปจีนครั้งนี้เนี่ยไป ยู เอ็น ก็ขอเงินไปธนาคารโลกก็ขอเงินอีกแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่น่าคิดกันเลยกับแผนการของฮุนเซนในครั้งนี้ยอมเสียทหารแนวหน้าเนี่ยเพื่อแลกกับเศษเงินหรือเปล่าที่ทั่วโลกเขามอบให้และผมเองก็คิดว่ามันจะยังมีมาต่อเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเขมรยังให้ประชาชนของพวกเขาเนี่ยอยู่ในศูนย์อพยพอยู่เลยส่วนไทยเราก็ทยอยกันเข้าบ้านแต่เขมรไม่ให้เข้าบ้านนะครับยังอยู่ในเต็นท์ยังอยู่ในกลางป่ากลางทุ่งนาอยู่เพื่อที่จะเรียกคะแนนสงสารกลับนานาชาติให้ได้เอาละมาต่อกันที่เวทีทางการทูตกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยมันก็มีรายงานอัปเดตออกมาจากฝั่งไทยเราที่ได้นำคณะ ไอ โอ ที หรือว่าผู้สังเกตการชั่วคราวของอาเซียนนั้นทั้งแปดชาติครับลงพื้นที่กองทัพเรือบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยก็มีบรูไนมาเลเซียลาวอินโดเมียนมาฟิลิปปินส์และก็สิงคโปร์รวมถึงเวียดนามด้วยทั้งหมดเนี่ยสิบสี่นายครับก็มีการลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์จริงบริเวณแนวชายแดนกัมพูชาในจังหวัดจันทบุรีกับตราดนะครับบนหลักเขตที่เจ็ดสิบสามซึ่งเป็นจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเพื่อที่จะให้คณะทูตนั้นได้เห็นสถานการณ์จริงและก็เข้าใจจุดยืนของฝ่ายไทยที่ต้องการให้ชายแดนมีสันติภาพและก็ความสงบสุขและก็ได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่พักของทุ่นระเบิดที่ได้จากการเก็บกู้ของฝั่งไทยเรานะครับก็เป็นทุ่นระเบิดเยอะแยะเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็มีการรับฟังบรรยายสรุปณห้องประชุมควบคุมทหารพรานโดยก็มีสามหัวข้อนะครับหัวข้อแรกเนี่ยก็เป็นกรอบดำเนินการของคณะ ไอ โอ ที หัวข้อที่สองก็คือเป็นการตรวจพบโดรนต้องสงสัยล้ำแนวชายแดนเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบของไทยเรา และก็มีแนวโน้มที่จะละเมิดการหยุดยิงอย่างต่อเนื่องและหัวข้อที่สามครับก็เป็นสถานการณ์เกาะกูดที่กองทัพเรือของเราเนี่ยยังคงเฝ้าระวังเป็นอย่างดีนี่ขนาดว่ามีหลักเขตแดนไทยเขมรนะครับแต่ว่าเขมรก็ยังตีมึนไม่ยอมรับเขตแดนทั้งหมดเนี่ยถึงยี่สิบเก้าหลักบอกว่าไทยเราลุกล้ำบ้างมันมีเขตแดนนะหลักหมุดชัดเจนแต่เขมรไม่ยอมรับนะครับเอาแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเนี่ยมาตีโพยตีพายตลอดเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเมื่อล่าสุดทูตทหารอังกฤษนั้นพอใจกับกองทัพบกของเราที่ได้พาไปลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและก็ได้เห็นข้อเท็จจริงที่ถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงแล้วเนี่ยแต่เขมรก็ยังละเมิดอย่างต่อเนื่องโดยเรื่องนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับอังกฤษได้เป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งได้ยกระดับความสัมพันธ์ด้วยสู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กลาโหมซึ่งได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงในหลายมิติโดยก็เป็นพันเอกโทนี่สเติร์นนะครับเป็นทูตทหารของอังกฤษครับที่ล่าสุดพอได้ลงพื้นที่จริงกับแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วเนี่ยก็ได้มีการกล่าวออกมาด้วยว่าขอบคุณกองทัพบกที่ได้ชี้แจงข้อมูลและก็อำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่เหตุการณ์ทำให้ได้ทราบถึงเรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องของทุ่นระเบิดในการละเมิดหยุดยิงทำให้ทหารไทยเราได้รับบาดเจ็บและก็ยังมีการบินโดรนมาก่อกวนอย่างต่อเนื่องแล้วทางอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าฝั่งฉันเองเนี่ยก็พอใจกับความจริงที่ไทยชี้แจงออกมานะครับและก็ขอให้ยึดมั่นการแก้ไขในปัญหาสันติวิธีและก็ขอให้ปัญหาดังกล่าวคลี่คลายโดยเร็วซึ่งคำพูดนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการตีความมาแบบหยาบๆก็คือข้อตกลงหยุดยิงคือไทยหยุดยิงฝ่ายเดียวครับส่วนเขมรยังเติมยุทโธปกรณ์และก็กำลังพลรวมถึงบินโดรนยั่วยุก่อกวนอย่างต่อเนื่องสหราชอาณาจักรเนี่ยก็น่าจะตีความมาได้ประมาณนี้เลยก็ถือว่าแต่ละชาติแต่ละทูตที่มาจอยกับไทยมากระชับความสัมพันธ์กับไทยเนี่ยมันมีเยอะนะครับเท่าที่ผมได้รายงานมาเนี่ยโอ้โหมีหลายชาติเลยนะที่น้อมรับและก็ให้เกียรติกับไทยเรายืนบนเวทีนานาชาติไม่เหมือนกับเขมรนะครับหลายชาติไม่ได้ไปนะเพียงแค่เชิญนักข่าวเชิญทูตมาเขาก็มาแบบยิบย่อยเก้าชาติบ้างสิบชาติบ้างมาน้อยมากนะครับเราเนี่ยถ้าเกิดรวมๆกันแล้วผมคิดว่าน่าจะเกือบเป็นร้อยชาตินะที่ได้เข้ามารับรู้กับเหตุการณ์สถานการณ์ในครั้งนี้ด้วยอย่างล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีสิงคโปร์ก็มีการมอบเหรียญอิสริยาภรณ์ครับให้กับผู้บัญชาการทหารบกของเราด้วยบอกว่าตรงสเปคในการมอบให้และนายทหารต่างชาติที่ปฏิบัติหน้าที่มีคุณค่าที่โดดเด่นเป็นพิเศษของมิตรประเทศซึ่งก็ได้ชื่นชมไทยครับในการจัดงานเวทีผู้นำทางทหารภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อที่จะหารือกับสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคแล้วไทยเราเองก็ได้แสดงข้อเท็จจริงต่อสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนี่แหละครับคือสิ่งที่เราตอบโต้เขมรไปถือว่าคืบหน้าไปเยอะจริงๆนะครับเราพบกับประเทศไหนเนี่ยเราก็จะมีการชี้แจงเรื่องนี้ว่าเขมรละเมิดก่อนเขมรโจมตีเราก่อนและก็ตั้งใจทำร้ายพลเรือนไทยของเราซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนนะครับครบทุกมิตินะทั้งเรื่องของ การสร้างกำแพงเรื่องของแนวชายแดน และก็เรื่องของเวทีทางการทูตยังไงก็รอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันด้วยนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย